ยินดีต้อนรับสู่สโมสรธนบุรีครับผม ตอนนี้ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ เรียบร้อย
บ้านเอฟ อืม
นี่ครับของวันนี้เรากำลังจะย้ายของนะครับ ก็มีพวกอุปกรณ์ไม้แบตนะครับ หมอนผ้าปูที่นอนอะไรเรียบร้อย ตะกร้าของเสื้อผ้าเครื่องใช้อะไรต่างๆนี่ ย้ายเข้าวันนี้วันแรก วันแรกเลย แต่ว่าเมื่อวานนะเอาของมาวางไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จัดของไปเรื่อยๆก่อนเนาะ มีเสื้อผ้าเต็มกระเป๋าเลย
ชื่อไฉเซย่างนะคะ ตอนนี้อยู่ อะไรวะ
ได้เวลาอาหารแล้ว อาหารเย็นอาหารเย็นวันนี้
อาหารเย็นครับวันนี้ได้รับของฝากจากพี่เก่งนะครับ เป็นไก่บอนชอน เดี๋ยวเราจะดูว่า เป็นยังไงนะฮะ เราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง โอ้โห โห ตายแล้ว เยอะมาก โอ้โห
กินหมดไหม
บอกได้คำเดียว หมด
อร่อย
โอ้ย
อืม
ไปชาย
สุดยอด
ลุย
ลุยกัน
เออว่าแต่ว่าอันนี้คืออะไรครับ
เคล็ดหมู
แคบหมูแคบหมู
แคบหมูบัญชร มีอะไรเนี่ย ซุป
น้ำซุป
ซุปกิมจิ
ซุปกิมจิ
ซุปกิมจิโอ้โห
ซุปกิมจิ
กิมจิ โอเค กิมจิ โอ้โห
ชายเคยกินซุปกิมจิไหม
ไม่เคย
นี่โอ้โห ซุปกิมจิ
เป็นไงหน้าตาอืม
ไม่เคยกินเลย
หอมมาก
เหมือนเหมือน เหมือนที่นายทำไหมอ่ะ
น่าจะอร่อยกว่าฮะอันนี้
<laughs>
อันนี้น่าจะอร่อยกว่านะหอมมาก
ตอนนั้นนี่นายเคยทำซุปกิมจิไอ้ซุปอะไรกิมจิมาม่า
มาม่ามาม่ากิมจิเกาหลี ไปกินกันเลยครับ
อันนี้เป็นข้าวผัดน้ำพริกหนุ่ม ชิมก่อนชิมก่อน
สงสัยไม่ว่าง ว่าจะกินอวดซะหน่อย
น่าจะไม่ว่างแหละ
อืม
ถ่ายรูปอวด
ที่อยู่น่าจะไม่ว่าง
ก่อน
กินได้
อร่อย
นี่เหมือนไม่ได้เตรียมพร้อมมาฮะแต่ช้อนเกาหลีเรียบร้อยอ่ะ
อื้อหือ มีมีช้อนเกาหลีเรียบร้อย
คือเตรียมมาเหมือนรู้อ่ะ
อืมของพี่แล้วแหละ
ลองน้ำพริกกับพี่
เอาเหรอ
อืม
เอาจริงปะเนี่ย
อืม
ใช่
แล้วนี่อะไรอ่ะ
มันเหมือนมาม่าอะไรไม่รู้
เป็นยังไง เป็นรามยอน
อ้าวเหรอ
นี่ราม
อ้าว
เอานี่เอานี่ไว้ล่างค่ะ
ยอนกิมจินะเนี่ย
เหรอใส่ต้อง
เป็นเป็นมาม่า
เอาเป็น
เรียกว่าอะไร
อืม
ชีส
รามยอน
เออ
อ๋อเนี่ยครับลงไปอุ่นในนี้เลย อ๋อเป็นชีสข้างบน
อืม ต้องอุ่นให้มันร้อนแล้วมันถึงจะละลายออก
ใช่ไหมเออ
อืม
อืม ลืมบอกไปว่า อาหารมื้อแรก
อ๋
อืม
นี่เป็นอาหารมื้อแรกที่เราแบบกินกันในห้อง
อ ใช่ใช่
นี่เราไม่ได้เล่นกับกล้องเลยนะ
เออเล่น
คุณผู้ชมก็งงอยู่ว่าเราทำอะไรกันวะ
ตอนนี้เล่นเล่นกับไก่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเราไปแอบดูครับว่าน้องนายทำอะไรกัน
เหรอเออแล้วเขาจะให้มาซ้อมแบดหรือเปล่าล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมด
เออผมก็ไปเงียบๆนะครับน้องนายก็ไม่รู้ตัว เดี๋ยวหลังจากนี้คง มีคลิปแกล้งกันบ้างนะครับ นี่พี่อิ๋วโทรมาหา
ไม่ได้ยินอ่ะ ฮะ เยอะแยะเลย
ต้องบอกว่าที่นี่เป็นสตูดิโอ
โหเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำ YouTube กันแล้ว
เออเป็นไงล่ะ
อ่า
พี่รอดูได้เลยออก YouTube ดี
เอ้ย
ไม่ใช่ช่องช่องช่องที่แบบว่าเออสาว
ช่องที่ไม่มีคนดูอ่ะ
ช่องเชิญรับยาช่องช่องสามใช่ไหม
ไปนั่งขำใน YouTube อ่ะ
งานนะไม่ใช่มาทำเล่นๆไม่เอานะ
ครับ
หมดเวลาหมดเวลาเล่นๆแล้วนะ
ครับ
สี่ทุ่มครึ่งนะสี่ทุ่มครึ่งคือพร้อม
ครับ
พร้อมก็คือเตรียมพร้อมที่จะนอนแล้วนะ เพราะเราจะมีเวลาพักก็ไม่กี่ชั่วโมงหกโมงครึ่งหกโมงเราก็ต้องตื่นแล้วหกโมงครึ่งคือพร้อมที่จะซ้อมทุกอย่างพร้อมแล้ว
ครับ
ตอนนี้คือต้องเป็นเวลาหมดแล้วบ่ายบ่ายจะไม่มีทำแบบเหมือนเดิมที่แบบไม่นอนนะที่อย่างเงี้ยบ่ายคือต้องนอนเพื่อตื่นมาจะได้ซ้อมให้เต็มที่เป็นระบบของเราหมด
เมื่อกี้โค้ชก็เข้ามานะครับ กำลังแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาผมก็ ยืนยืนอยู่โค้ชก็เข้ามาครับตกใจหมดเลย ตอนนี้ ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ เป็นไงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สงสัยจะโดนนะฮะ
รู้ชะตากรรมแล้วใช่ไหม
ร้อยรอบสงสัยจะโดนร้อยรอบจริงๆ
วิ่งร้อยรอบ
เราต้องต้องทนให้ได้
แน่นอน เจอกันตอนเช้าเลย สวัสดีครับก็ นี่เป็นเช้าวันจันทร์ ที่สิบสามนะครับ กันยายน ก็หลังจากเมื่อคืนที่นอนไปนะครับก็หลับ หลับไปประมาณตั้งแต่สี่ทุ่มกว่า ตื่นมาอีกทีก็กลางดึกครับประมาณตีสองครึ่งตีสามเนี่ยแล้วก็ ยังนอนไม่ค่อยหลับนะครับคืนแรก แล้วก็วันนี้จะเป็นการซ้อมวันแรกนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมเช้านี้นะครับก็จะเป็น วิ่ง ทน วิ่งทนก็คืออะไรก็วิ่งนานๆนั่นแหละครับ แล้วก็ พัก อาบน้ำทานข้าวนะครับแล้วก็จะเริ่มซ้อมอีกทีตอน ช่วงสัก เก้าโมงครึ่งสิบโมงครับ เดี๋ยวเราไป ดูน้องๆกันก่อนว่าตื่นกันหรือยัง ตื่นแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ขึ้นไปดูอีกคนก่อน มันจะแอบตื่นแล้ว ว่าไงบ้างปีชา ตื่นยัง
อืม ลืมตาไม่ออกเลย
หกโมงแล้วนะ ถึงแล้วเปิดไฟ สว่างแล้ว หกโมงเช้า ได้เลิก มีเวลาเตรียมตัวครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ในการที่จะ
ของหนูแบบเดินตามมาหมดแล้วนะ
วิ่ง โอ้ย นั่นไง นาฬิกาเพิ่งจะปลุก เราแอบตื่นก่อนเวลาไปนิดนึง ตั้งแต่ตีสองตั้งแต่ตีสาม
อ๋ออ๋อ
รู้สึกตื่นเต้นกับการจะได้วิ่งวันแรกจังเลย
ตอนนี้ก็หกโมง
ไปฟังกัน
แปรงฟัน สำรวจสำรวจ สร้างภาพซะหน่อย พับพับผ้าห่ม ปกติไม่ค่อยได้พับ
ใส่ถุงเท้า
เป็นไงวันแรก วันแรกสำหรับที่พวกพี่มาซ้อมกันด้วย ใช่
ใช่
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
วันแรกตื่นเต้นวันที่สองตื่นไม่ไหว วันที่สามไม่อยากตื่นแล้ว เลยทันเลย
ฮะ เอาจริงเหรอเนี่ย
เลย
ใช่
จริงเอาจริง
จะซ้อมแล้วนะ จะวิ่งนะไม่ใช่ไปจะกินขนมปังกันอีกเหรอ
เติมพลังก่อนวิ่ง
เติมพลังไง
เคยได้ยินไหมครับว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องกินเยอะ
นี่แหละของแท้
กินนิดเดียว
อ๋อ
ลงท้อง
เรียกกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
นี่ไง
อ่ะ
พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เร็วเร็ว
พร้อมแล้ว
วัน
ไม่พร้อมอีกเหรอ
วันวันแรกตื่นเต้น
ใส่รองเท้าแล้วครับ
วันที่สองตื่นไม่ขึ้น วันที่สามไม่อยากตื่น
เออก็นั่นไงถึงต้องทำสัญญาให้เองเซ็นไง เดี๋ยวได้เซ็นสัญญาแน่
ตัดรองเท้าแล้ว
เอามัดยางก่อน
สองคนนี้เป็นไรเนี่ย หิวกันเนี่ย
ไม่รู้
รองเท้ารองเท้า
เราไม่รู้ว่าเราจะได้วิ่งกี่รอบไง ก็เผื่อไว้ก่อน
ร้อยหนึ่งไง
ไปตัดรองเท้าได้แล้วนาย
ไป
วอร์มได้แล้ว
ถ้าจับไม้ถูไม่มีนะโทรแอร์โทรแอร์ไม่แอร์ไม่มีเกียรติไหม
เริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
แล้วมันมองเห็นเหรอ
มันมองไม่ค่อยเห็น
ตีไม่งั้นไม่งั้นมันจะไป
อ่ะไปวิ่ง
เราก็วิ่งครบแล้วนะครับ วันนี้วันแรกเบาๆหกสิบรอบ
เหนื่อยครับ เหนื่อยสุดๆ
แบกกระชายยี่แปดประมาณยี่แปด
ต้อง speed เหรอพี่
เร่งเลย มันเร่งเหรอ
อีกสี่รอบ
นี่เร่งเหรอเนี่ย โอ้ย ยกเข่าขึ้นหน่อยดิ สำคัญที่เวลาทำแล้วเลิกเนี่ยแต่ละแต่ละรอบนี่ยืดให้เยอะๆนะเพราะมันจะยิ่งปวดตัวนะนี่เดี๋ยวพักพูดแป๊บเดียวเดี๋ยวไปตีกำแพง เราจะเน้นเรื่องขาเรื่องข้อมือเรื่องร่างกายตัวเองด้วยแต่ละส่วนแต่ละส่วน นั้นเวลาตอนเช้าเนี่ยเนี่ยวันที่วิ่งทนเนี่ยต้องทำไม้เทนนิสตลอดวิ่งไม้เทนนิส พรุ่งนี้ speed นะวันมะรืนพัก ตารางคืออย่างนี้ แล้วกลับมาใหม่ก็คือมาทน speed
พักเฉพาะเช้า
วันเสาร์
วันเช้าวันวันวันพุธ
วันเสาร์วันเสาร์วิ่งทน วันอาทิตย์หยุด ไม่ใช่มา ต่อรองไม่ไหวไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ มือพอง มือพองก็ต้องซ้อม เพื่ออะไรเพื่อให้มันมันยังไงมันก็ต้องด้านต้องทำให้มันด้าน คนทำงานทุกวันน่ะมันจะด้านไปเองอ่ะอัตโนมัติอ่ะมันก็ต้องผ่านจากการพองอ่ะ แต่ไม่ใช่พองแล้วหยุด แล้วมาเริ่มต้นใหม่มันก็พองอยู่อย่างนี้แหละมันก็ต้องอดทนอ่ะ แล้วไอ้วิ่ง วิ่งเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมนะมันต้องวิ่ง แล้วเองเนี่ยวิ่งยังแบบเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ได้นะนี่มันคือหยอด นี่มันคือเรื่องของวิ่งกายภาพเขา ไป ตีกำแพง
ใช่ใช่ไหมเทนนิส
ใช้ไม้ไม้ไม้แบตก็พอมั้ง นะจะใช้ไม้เทนนิสเลยเหรอ
ต้องไปเอาไปแบบ
เดี๋ยวเก่งเกินไปไหม ขาเต้นด้วยขาดีนั่นแหละนาย ขาคอยก้าวโดดดิพี่ชายไม่ใช่ก้าวนี่ของพี่ชายนี่ นี่ ดีครับคู่ต่อสู้เรามันเหนือกว่าเราตั้งเยอะนะเราต้องอดทน เป้าหมายเรามันใหญ่เหลือเกิน ต้องทำได้ดิไม่ใช่ทำไม่ได้ ต้องร่วมมือกันไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่คนหนึ่งพายคนไม่ไปไม่ไม่พายไม่ออกแรง
เมื่อกี้มันหนัก
ลูกเล็กไงไม่เอาลูกเล็กมาล่ะ
อันนี้ได้ดิ
โอ้ยไม่ได้หรอก รับรองได้เอาเอาลองดูเอาเอาลองดูเอา เอาลองดู เออ บอกเลยเอาลูกเล็ก
ยืดให้นายด้วยนะครับ
โอเค สอนโดยอาจารย์นายนะเนี่ย
ได้เวลาซ้อมเช้าเลยครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งซ้อมเช้าวันนี้ก็
ไม่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเราซ้อมไปแล้วรอบหนึ่ง
เออ อันนั้นตื่นมาวิ่งหกโมง
วิ่ง มีวิ่งมีตีกำแพงแล้วก็ วิดพื้นซิทอัพ
อ่า หมดเวลาพักเร็วมากอ่ะ จะบอกให้
ใช่ แล้วก็จะซ้อมแล้วเราก็จะซ้อมต่อกันตอน สิบโมงถึงเที่ยงครึ่ง บ้าง
เที่ยงครึ่งหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
ลูกจะกลับมาเร็วขึ้น
อืม
มองเห็นไหมเนี่ย
หน่อยนึง
อืม
แสงมันมืดมากเลยตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดไฟ
ยังไม่ได้ฝึก
มาแล้ว วันนี้ปล่อยลูกแต่เช้าเลย โปรแกรมวันนี้ทำอะไรครับโค้ช
<laughs>
<laughs> โดนหนักแน่เลยดูแล้วยิ้มยิ้มอย่างนี้
เดี๋ยวไปเอา
สบายสบายครับวันนี้วันแรกซ้อมสบายสบายก่อนครับ
อ่าวันแรก
เดี๋ยวก็รู้ครับสบายขนาดไหน
ไม่มีทาง ไม่มีทางได้สบายเลย
ก็ไล่โปรแกรมตั้งแต่แยบไปอะไร
ครับ
โปรแกรม double ไป มันมัน มันลากมันลากเกินเลย แย่แค่นี้แย่แค่นี้ พอแล้วหัดแค่นี้ ไม่ต้องไปลากเยอะไม่ต้องการความแรงต้องการความเร็ว ชุดแรกช้าหน่อย สั้น ก้าวเร็ว ลูกเลียดลูกอะไรก็พยายามคิดพยายาม อ่านเกมตามเออเรียกมาก็เคลียร์ลูก อย่าเข้าแล้วทิ้งตัวเข้าไป ตัวเร็ว ตัวเร็ว ถ้าตีออกจากไม้ออกไปเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกโด่งไม่เอา อย่างเงี้ยสมมติเองช้าเองช้าปุ๊บเองก็แค่ให้เคลียร์ออกไปข้างๆแค่นั้นน่ะ ให้โด่งแต่วางเบา อ่า ถ้ายับไม่ได้ก็วางเบาถูก นั่นแหละ เบา โด่งแขนข้อมือดี ข้อมือด้านแหละ ข้อมือเออ ซ้ายยกนี่ เออ โดดดีโดด โดด หน้าไม้หมุนด้วยดิ overhead หน้าไม้หมุนด้วยดิ โดด โดด ดีโดด
ถือว่าโค้ชยังใจดีนะครับวันนี้
ตูดมันเป็นเยอะๆเยอะๆอะ
โค้ชใจดียังให้เราพัก สูดอากาศข้างนอกหน่อยนี่ โอ้แสงจ้ามาก
ยูโรไปเอาไม้แบตมาตีเร็ว
ต้องชวนยูโรมาตีด้วยแล้วเพราะว่าเราเหนื่อยกันจริง
ต้องหาคนเปลี่ยน
ฮะ
ต้องหาข้างหายูโรมาเพิ่มอีกคน
นี่เหรอ
เวลาตีจริงมันมันเกมมันจะช้ากว่านี้ไงนี่เราปล่อยลูกมันเร็วไง
อ่า
มันต้องให้เร็วกว่านี้อีก
มันก็เลยกลายเป็นว่าลูก
ขาถึงบอกขาเองเลยต้องมีกำลังสองข้างเนี่ยถีบไปถีบกลับถีบไปถีบกลับ นะถ้าเองไม่มีกำลังขาเองก็ไม่มีทางอ่ะ โอ้สี่มุม
ตบ
ไปแล้วก็กลับ
ตบแย็บแย็บ ดักตบ
ดักอ่าสี่อยากสี่ ดัก โผเร็วดักแล้วก็โผ ดัก อย่าเข้ามาเยอะดิ ไม่เข้ามาไม่เข้ามาขนาดนี้หรอก พอเราปุ๊บมันต้องดักอยู่ประมาณนั้นไม่ต้องลากเยอะ โผมา กลับ เอ๊บ ดัก
ตัวเลย
ตามไปตามเร็วดีโผ เออนั่นแหละหน้าไม้ หมุนหน้าไม้ให้ดี ปึ๊บ
รู้แล้วรู้แล้วทำไม แขนไม่มีแรงแล้วนี่
นี่
แขนหมดแรงแล้วอ่ะ
ไปเฉาะลูกแล้วไง
แพ็คสามสี่ลูกติดแล้ว
ไม้ ดี ดีมาก
โอ้ยมีปัญหากับ ปัญหาเยอะจังเว้ย
ไม่มีหรอกปัญหา
ลมออกหู
ไม้ยกลุกหมดเลย ลุกน้อย เต็มที่ เอาแรงออกมา เอาให้เหมือนเวลาแข่งดิ ร้องเลย เอาดิร้องดิ ไม่ร้องอ่ะ โดด
ไป
โดดอัดให้มันแรงขึ้น
แรง ยังเหลือตบอีกหนึ่งเซต
ไปนายอดทนทำดีๆนี่อัดให้แรงนั่นแหละดู ดีแรงไว้ ดี ดูลองดูทำไง ลองดู เออนั่นแหละลองดู อ๋อนี่คือถ้าถ้าถ้าบีบ
ใช่
เอาดิ เอาให้ได้ เออ ที่ดูไอ้ดูไอ้ดูไบไอ้โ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 อ้อะไรต่างๆนานาของเองเนี่ย
โค้ชเกินนั้นก็ขนาดนั้นก็คือ
อ้าว
ไอ
แล้ว
เรื่องแบบนั้นอ่ะมันควรมาอยู่ที่สนามซ้อม สนามแข่งเอาพี่คิดดูนะพี่แข่งแมตช์หนึ่งเท่าไหร่สี่วันเองแต่พี่ซ้อมตั้งกี่วัน ไอ้อันไหนคือสนามแข่งมากกว่ากันพี่
นะต้องร่วมมือกระชับขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยพี่แบบเนี้ยเราคุยเรื่องข้อเท้าเขาก็อ่ะปรับ เองคุยเรื่องความเร็วเองเองก็ต้องปรับไม่ใช่เองไม่ใช่เองยังวิ่งตอนเช้าเองก็ยังวิ่งอยู่ในท่านี้เองก็ต้องพยายามให้มันให้มันมีมีความเร็วเพิ่มมากขึ้น
ไอ้ทำแบบที่พี่บอกอ่ะแบบว่าทำยังไงก็ดีขึ้นถ้าทำไปเรื่อยๆใช่ไหม
คือ แต่มันช้า
แต่มันช้าเนี่ยที่พ่อบอกที่พี่วิ่งตอนเช้าวิ่งอย่างเงี้ยมันได้อะไรอ่ะหัวใจเราได้บีบไหมหัวใจมันทำงานหนักไหมกล้ามเนื้อมันเร่งไหม
แต่เวลาไปเองพอเองไปแข่งที่พี่เคยสอนเองพอไปแข่งหัวใจเองทำงานอย่างนี้ต่างละ ดังนั้นร่างกายเองถึงทนไม่ได้เข้าใจป่ะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องแก้เราต้องปรับไปตรงนี้ นะเราต้องร่วมมือกัน ไอ้เข้าใจอ่ะร่างกายมันเป็นอย่างนี้แต่มึงต้องฝืนเพราะตอนนี้เองฝืนตอนซ้อมมันไม่เป็นไร อย่างเองเจ็บเองปวดเองอะไรแพทเขาก็ต้องรู้เรื่องเขาก็ต้องเข้าใจ ถ้าเองทำเต็มที่แล้ว แต่ไม่ใช่เองมาบอกมึงค่อยๆวันละวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
ผมเข้าใจ ผมผมเข้าใจผมเข้าใจแต่ว่าแต่ว่าขอ
เออ
ไม่ได้ต่อรองนะนี่ขอให้ขอให้รู้ว่า เราพยถ้าก็ให้ดูด้วยว่าพยายามแล้วบางทีมันอาจจะ
เข้าใจ
นี่อาจจะวิ่งไปกลับได้สองรอบอาจจะแค่รอบครึ่งไงขอให้เข้าใจว่าพยายาม
เออ
ไอ้อันนั้นอะเข้าใจแต่ถ้าพี่เร่งแบบสับเต็ม
แล้ว
เต็มที่อ่ะไม่มีใครว่าหรอก
ที่ ผมผมไม่ว่าเลยแต่ถ้าพี่เอื่อยๆแล้วพี่แบบได้รอบครึ่งอันเนี้ยผมว่านะ อันนี้ตกลงกันก่อนอันนี้ผมว่านะถ้าพี่แบบวิ่งแบบที่พี่ธรรมดาวิ่งเรื่อยๆไปกลับบอกให้
เพราะว่า
speed ให้วิ่งเรื่อยๆไปกลับเงี้ยอันนี้ผมว่านะแต่ถ้าพี่ใส่พี่อาจจะได้รอบเดียวอันนี้ผมไม่ว่าเลย เอาที่พี่แบบไหวเลย
แล้วแล้วก็แล้วก็อีกอย่างความเร็วมันไม่เท่ากันไงอย่างคือว่าวิ่งแข่งกันอย่างเงี้ยพี่อาจจะถึงนู่นนะ
อันอันนั้นไม่อันนั้นรู้ผมรู้อยู่แล้วแต่มันเห็นที่มันท่าทางมันออก
นึกออกไหมอ่า อืม
ความพยายามของเรามันรู้
ครับก็ ซ้อมเช้าเสร็จไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งไปอาบน้ำเสร็จมาเรียบร้อย ก็ วันแรกก็รู้สึกว่าร่างกายยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับ